หัวข้อนี้เป็นความสัมพันธ์ระหว่างสนามไฟฟ้ากับศักย์ไฟฟ้าและมั่นใจว่าเคยพูดอันนี้ <coughs> เคยพูดอันนี้ทีหนึ่ง เคยพูดให้ดูด้วย โอเค ถ้าไม่รู้เดี๋ยวพูดให้ดูอีกรอบก็ได้ เพราะว่า E เนี่ย E มันเท่ากับ K Q หารด้วย R สองแยกเป็น R กับ R แต่ไอ้ก้อนนี้มันคือ V พอย้าย R ตัวนี้ไปคูณ ก็เป็น E คูณ R เท่ากับอะไร V ก็โอเค ลืมไม่ว่าจำไม่ได้แล้วมันไปเรียนแบบกับสูตรนี้นะฮะ E เท่ากับ V ส่วน D โอเคพอน้องย้ายข้างไปปุ๊บเนี่ย V เท่ากับ E D แต่เราแค่เปลี่ยน D เป็น R ดังนั้นสูตร มันโดนล็อกเอาไว้ไม่ว่าน้องจะคิดในมุมไหนมันก็ จะจงใจขัดแย้งก็ไม่ได้นะฮะ ทำโจทย์ดีกว่า อันนี้ อันนี้แนวโจทย์ของพี่คือพี่ให้กราฟนะครับให้กราฟ E แต่พี่ถาม V แล้วพี่ถามศักย์ไฟฟ้าสูงสุดน้องตัวว่าศักย์สูงสุดเนี่ย ศักย์สูงสุดแม็กซิมัมเนี่ยจากกราฟศักย์นะต้องที่ผิว แปลว่ามันคือ V ที่ผิว มันก็ต้องเอา E ที่ผิว คูณกับรัศมี เพราะตามสูตรเมื่อกี้น้องก็เปลี่ยนไอ้เจ้า R ใหญ่ R เล็กตัวเนี้ยเป็น R ใหญ่เพราะเราคิดที่ผิว แล้ว E ที่ผิวมันเห็นอยู่ นี่คือ E ที่ผิว ก็ใส่เก้าร้อย เก้าร้อย คูณกับรัศมีดูจากนี่เลยครับตัวนี้คือรัศมีเลย R ศูนย์จุดสอง ออกมาหนึ่งร้อย แปดสิบโวลต์ โอเคไหมง่ายๆ โอเคนะก็จะเป็นเรื่องแนวนี้นะครับไปสักอีก สองสาม ข้อนะฮะ ต่อไปอันนี้ <laughs> อันนี้ถามที่ ระยะห่างจากผิวนะ แปลว่าตัว R จริงๆเนี่ยนะครับจะต้องเป็นเอารัศมีบวกเข้าไปก็คือเป็นสองเมตรโอเค <coughs> คราวนี้เนี่ย ข้อนี้นะครับ น้องต้อง ตั้งตั้งคือมันเป็นมันเป็นกราฟ E ไง แล้วน้องต้องตั้งว่า E ที่ผิวก่อน E ที่ผิวเท่ากับ เค คิว หารด้วย R กำลังสองถูกต้องไหม ตัว R เนี่ย R ใหญ่น้องนะคือ ศูนย์จุดห้า ดูตรงนี้ R ใหญ่ แล้ว E ที่ผิวคือสองห้าสอง น้องย้ายตัวนี้ก็ไปคูณ ศูนย์จุดห้า คูณ ศูนย์จุดห้า ได้ ศูนย์จุด สองห้า ใช่ไหมตัวนี้ตัวนี้คือ ศูนย์จุดสองห้า หนึ่งส่วนสี่ พี่เปลี่ยน ศูนย์จุดสองห้า หนึ่งส่วนสี่ ทันไหมเป็น เค คิว แล้วพี่ติด เค คิว ไว้เลย โอเคแปลว่าพี่ได้ค่า K แล้วละ เค คิว เท่ากับ สี่ หก ยี่สิบสี่ สี่ สามสิบสอง ใช่ไหมพี่ติดเอาไว้ก่อน เพราะเดี๋ยวพี่จะเอา เค คิว ไปใช้ แล้วต้องการหา V เพราะ เค คิว ต้องคงที่อยู่แล้ว V เท่ากับ เค คิว ส่วนด้วยคราวนี้ต้อง R เล็กแล้วนะ เพราะเราคิดที่ระยะสองเมตร เค คิว คือหกอะไร หกสิบสาม เหมือนพี่แทนเอาพี่ลืม K ไปใช่ไหมกิโลใช่ไหมตัวนี้กิโล หารด้วยเป็นกิโลนะอย่าลืม หารด้วย R คือระยะสอง สองคูณสอง ได้สี่ประมาณสิบห้าไหม อ่าอะไรกูเนี่ย
มัน เค คิว ส่วนด้วย R เดียวครับ
อ๋ออ๋ออ๋อสายผิดสายขอโทษสายขอโทษสายแม่ง ลืมลืมขอโทษครับขอโทษ sorry sorry เป็น สามสิบเอ็ดจุดอะไร สามสิบเอ็ดจุดห้า เค เนี่ยก็เป็นข้อที่น่าสนใจเรื่องกราฟให้กราฟ E แต่ถาม V รู้ผิวแต่ไปถามที่อื่น เนี่ยน่าสนใจแบบนี้โซนนี้น่าสนใจนะครับมันเป็นโจทย์แนวนึงเลย ที่ออกมาเป็น pattern ของมัน โอเค มามีกราฟอีก <coughs> อีกสองข้อเนี่ยพี่เปลี่ยนพี่เปลี่ยนแนวเล่นปะ พี่ให้กราฟอะไรคราวนี้
พี่กราฟวี
ให้ V แต่จะถาม E บังเอิญว่าถามสนามไฟฟ้าสูงสุดก็ชัดเจนนะเป็น E ที่ผิว พอ E ที่ผิวจากสูตรน้องก็ต้องเอา V ที่ผิว R เคยคูณกับ E ย้ายข้างมา ถูกไหม เสร็จละ น้องก็แทนค่า V ที่ผิว V ผิว สองสองห้า K เนาะ หารด้วย R ก็คือ ศูนย์จุดสอง ได้คำตอบนะออกเลขหนึ่งนะ ตอบข้อข้อสอง <coughs> อีกข้อหนึ่งก็จะคล้ายกัน อีกข้อหนึ่งพี่ก็ ให้กราฟ V ถาม E แต่ถามที่ระยะห่างจากผิว แปลว่า R คือสาม R คือสามเมตร ทำคล้ายๆเดิมก่อนก็คือน้องเอา V ที่ผิว ไปหา เค คิว ก่อน ก็ได้ V ที่ผิว เท่ากับ เค คิว หารด้วย R พี่เขียนผิดตรงไหน
มันต้องเป็น R ใหญ่
ใช่ครับ ต้องเป็น R ใหญ่ใช่สังเกตนะพี่เขียนผิดนะ R ใหญ่ นั้นพี่ได้ค่า เค คิว โดยการไปคูณแปลว่าค่า เค คิว เท่ากับ V ที่ผิวคือ หนึ่งร้อยแปดสิบ เค คูณกับ R คือ ศูนย์จุดหนึ่ง นะ R R เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง น้องย้าย ศูนย์จุดหนึ่ง ตัวนี้ไปคูณกับ หนึ่งร้อยแปดสิบ ได้เป็น สิบแปด เค กิโลนะ K ซ้าย K ขวาคนละ K นะ โอเค จากนั้นก็ถามสนาม ก็ E ที่ได้ใดๆ เค คิว หารด้วย R กำลังสอง เค คิว คือ สิบแปด เค มาใส่ นะครับ R ก็คือระยะสาม สามคูณสามเนาะสามคูณสองได้เก้าก็คือได้เลขสองเนาะ R สอง เค ก็ตอบข้อข้อสี่ <coughs> เนี่ยก็เป็น เนี่ยครบแล้วโจทย์อันนี้ครบละ ครบทุกแนวเลย คราวนี้จะเป็นทฤษฎี ทฤษฎีน้องต้องนึกกราฟให้ออกจำเรื่องจุดสะเทินให้ได้ โอเค คราวนี้พี่ แหม น้องในห้องเรียนน้องช่วย แหมน้องน้องต้องแอบดูแล้วแหละ คือน้องเห็นคำตอบแล้วนะ ว่ามันตอบข้อไหนดูจากจุดใช่ไหม อันนี้ข้อไหนถูกก็ถูกไปเรามาแก้ข้อผิดกันนะ โอเค พูดถึงตัวนำทรงกลม ตัวนำทรงกลมแต่พูดถึงภายอะไรภายใน โอเค ถามว่าเป็นจริงตามข้อใดศักย์นะครับศักย์ภายใน ศักย์ภายใน
ไม่ผิว
เป็นไงศูนย์ไหม ไม่ศูนย์ฮะไม่ศูนย์เท่ากันทุกจุดไหม เท่ากันทุกจุดเพราะศักย์ภายในทั้งหมดต้องเท่ากับศักย์ที่ผิวตอบข้อหนึ่งนะ โอเค ต่อไปข้อที่หกอ่ะดูโจทย์ก่อนนะครับดูโจทย์ก่อนพูดถึงสนามไฟฟ้าภายอะไร ไม่ต้องคิดเลย
ภายใน ศูนย์
ตอบศูนย์ คราวนี้ถามศักย์ไฟฟ้าที่จุดใดๆนะที่ผิวนะที่ผิว
อืมอืม
ก็ต้องตอบว่าศักย์ที่ผิวเท่ากับศักย์ภายในและไม่เป็นไรไม่เป็นศูนย์เพราะเราพูดว่าศักย์ภายในเท่ากับศักย์ที่ผิว สนามไฟฟ้าที่ผิว มีค่าเป็นไงสูงสุดเท่ากันทุกจุดนะครับแปลว่าที่ผิวเนี่ยทุกจุดเท่าหมดเลย สนามไฟฟ้าเท่าหมดเลยนะโอเค อ่า <coughs> ศักย์ไฟฟ้าภายนอกจะเป็นอย่างไร ลดลงใช่ไหม ใช่ไหมน้องก็น่าจะคุ้นเนาะทรงกลมหัดเขียนให้มันคุ้นนะแบบนี้แล้วก็ศักย์ไฟฟ้าต้องอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็จืดจืดแปลว่าต้องอย่างนี้นี่คือที่ตำแหน่งภายนอกต้องตอบว่าผกผันกับระยะ สนามไฟฟ้าภายนอกกราฟเหมือนกันก็หัดเขียนกราฟหน่อยเผื่อใครแบบอยากจะตืดตืดแล้วก็ มันต้องเป็นจืดลงมาจืดแล้วก็อย่างนี้ อ่าก็ถามตรงนี้ สนามไฟฟ้าภายนอก ผกผันกับกำลังสองของระยะนะสังเกตมีคำว่ากำลังสองด้วยนะเพราะสนามไฟฟ้ามันต้องหารด้วย r กำลังสองตอบข้อสี่ ต่อไป มีกี่ข้อเยอะจัง คำกล่าวข้อใดถูก อันนี้ผิดที่ระยะนะครับต้องกำลังอะไรด้วย กำลังสอง เพราะสูตรมันบอกว่า e นะ e เท่ากับ เค คิว หารด้วย r กำลังอะไรกำลังสอง ในข้อหนึ่งนะข้อหนึ่งต้องใช้สูตรนี้ ข้อสอง สนามในทรงกลมตอบศูนย์โอเคถูกอันนี้ถูก ศักย์ไฟฟ้า กำลังสองผิดเนาะเพราะว่าใน choice สามนะครับ V มันเท่ากับ K Q ส่วนด้วย R เดียวไม่กำลังสอง ศักย์ไฟฟ้าของจุดจุดหนึ่งผกผันอันนี้ผิดเพราะว่าใน choice ที่สี่ต้องใช้ว่า E เท่ากับ E R ใช่ไหมแปลว่า V กับ E ผันอะไรกันผันตรงกันไม่ใช่ผกผัน ไหนก็อาศัยสูตรนะครับอาศัยสูตรอธิบายหมดเลย ตัวอย่างที่ สิบสองข้อหนึ่งผิดตรงไหน
ถ้าเป็นระยะทางสอง
กำลังสองถูกต้อง ข้อสองศักย์ภายในไม่เป็นศูนย์ มีค่าคงอะไรคงที่แปลว่าทุกจุดเท่ากัน เขียนต่อก็ได้ว่าเท่ากับที่ผิวด้วยอ่ะอ่าเขียนให้เพิ่มที่ผิว ข้อสามผิดที่กำลังสองไม่ควรมี ข้อสี่ต้องแปลว่าแปลผันตรงนะกับสนาม
ช้อยมัน
เอออีกสองข้อทำเองนะที่เหลือทำเองแล้วกันนะพี่ว่าไม่ได้ยากแล้วแหละน้องไปทำเองนะครับคำตอบที่ถูกคือเอ๊ะมีมีบางข้อ อ่าอ่าพี่อยากให้ดูข้อสิบหกครับ ตำแหน่งใดของตัวนำทรงกลมที่สนามไฟฟ้าและศักย์ไฟฟ้าเป็นศูนย์พร้อมพร้อมกันเลย ระยะนันเพราะว่าน้องดูจากกราฟได้เลยครับถ้ากราฟของตัว
อ่า
ตัวศักย์ไฟฟ้าเป็นแบบนี้ ถ้าตัวของสนามนะครับก็เป็นแบบนี้ ให้ดูตรงนี้ แล้วตรงนี้เนี่ยตำแหน่งที่ r เท่ากับ infinity หรือเรียกว่าระยะอนันต์เนี่ย แปลว่าน้องเขียนว่ากราฟของมันจะเป็นศูนย์พร้อมกัน นะครับ โอเค ก็เสร็จเรียบร้อย โอเค เอามีอีกเหรอ สูงสุดพร้อมกันที่ไหน สนามและศักย์สูงสุดพร้อมกันที่ไหน ที่ผิวโอเคเนี่ยน้องจำกราฟได้ก็ทำได้ สนามและศักย์ไม่ศูนย์อะไรวะ
อ๋อผิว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 
อะไรวะตำแหน่งใดของตัวนำทรงที่สนามไฟฟ้าและศักย์ไฟฟ้าไม่เป็นศูนย์แต่สนามไฟฟ้าเป็นศูนย์
อ๋ออ๋อ
อ๋อเข้าใจเข้าใจเข้าใจอ๋อ get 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 คือแค่สนามเป็นศูนย์นะอ่าแค่สนามเป็นศูนย์
ใน
ข้างในไหมข้างในนะครับโอเค โจทย์งงดีนะ อ่าก็เสร็จเรียบร้อยนะครับในเรื่องนี้ หัวข้อต่อไปทีเด็ดครับสำคัญมาก
น้ำ